แกรู้หรือยังว่าสมหญิงอ่ะมันลง SHC Competition Season สองด้วยนะ รู้สิแกจะไม่รู้ได้ไง เรื่องแค่นี้ไง แล้วแกรู้เปล่าว่าเขามี Popular Vote กันด้วยนะ รู้สิแก จะไม่รู้ได้ไง ว่าแต่มันทำไงอะ แกก็แค่เข้าไปในคลิปหญิง แล้วก็กดหัวใจให้เท่านั้นเอง แล้วเปิดโหวตถึงวันไหนอะ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ไง อย่าลืมมาโหวตกันเยอะๆนะคะ